หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ดีเอากุญแจบ้านออกมาสิเยวๆน้องไอดูนี่สิ ไม่มีกุญแจบ้าน ฮะยายกุญแจบ้านอยู่ไหนอ่ะพี่ดี พี่ลืมไว้ในบ้าน ฮะยืมไม้ในบ้านยายเราจะเข้าบ้านยังไงอ่ะพี่ดี
แย่แล้วครับน้องๆ
ตอนนี้เราเข้าบ้านไม่ได้กุญ
ตอนนี้ ใช่
แจอยู่ในบ้านยายเราจะเข้าบ้านยังไง
แย่แล้วเกิดเรื่องแล้วครับพี่หนูดีลืมกุญแจไว้ในบ้านน่ะทำยังไงดี
ป๊าป๊าป๊าเจ๊ยายอยู่ตรงนู้นน่ะ
ฮะจริงเหรอ
นี่น่ะนี่ยายอ่ะ
เฮ้ย เต็นท์ใครอ่ะพี่นาย
ไม่อยู่แต่เนี่ยก็ไม่อยู่มันตั้งอยู่ตรงนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิเอ๊ะขุนเขานี่มันเต็นท์ใครอ่ะ
เฮ้ย ก็เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เราต้องสำรวจเต็นท์ดูก่อนนะพี่นาย ไม่รู้ว่าเต็นท์ใครมาอยู่หน้าบ้านเรา
ป๊าป๊าเต็นมาขยับเอง
มันไม่ได้ขยับพี่ดีลมมันพัดโถเอ้ย
เราเข้าไปดูข้างในกันนะ
จะดีเหรอพี่ดี มันเต็นท์ใครเนี่ย
เอาหน้าป๊าป๊า ยังไงเราก็เข้าบ้านไม่ได้อยู่แล้วเราก็เปิดไปเลยสิ
ระวังนะพี่ดีเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ในเต็นท์ โอ้โหเด็กๆขนมอะไรเนี่ยน่ากินจังเลย
ขนมสปาเกตโต้
เส้นมันเหมือนสปาเกตตี้เลยนะพี่ดี
แต่มันอ่านว่าสปาเกตโต้
สีสันน่ากินมากเลยอะแต่ว่ามันเป็นขนมใครก็ไม่รู้เราไม่ควรกินนะพี่ดี
แต่พวกเรา ป๊าป๊าพวกเราอยู่ข้างนอกเราก็ต้องหาอะไรรองท้องสิ
อ๋อแต่ว่ามันของใครอะเราไม่รู้ว่ามันของใครอะพี่ดี
อยู่ในบ้านเราก็ต้องไปขอพวกเราสิ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
เอาไงดีอะพี่นาย
กินไล่ไม่สนไหนไหนไหนก็ไหนไหนอะป๊าป๊ากินเถอะงั้นหนูกัดเลยนะป๊าป๊า โอ้โห เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยป๊าป๊า หอมกลิ่นบิ๊กฟุต กลิ่นหอมมาเวอร์ อร่อยมากเลยป๊าป๊า อ
โอ้โหกินกันอร่อยอร่อยเลยไหนป๊าป๊าลองชิมบ้างได้ไหม
ร่อย
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะดูสิเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยเหมือนเส้นสปาเกตตี้ชุบน้ำตาลน่ะน้องนาย อืมอืม อร่อย อืม
ป๊าป๊าหนูดีเหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกเต็นท์
มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ดีเราอยู่ในนี้กัน3 คนแล้วเนี่ย4 คนแล้วเนี่ยมันจะมีใครอยู่นอกเต็นท์อีกมันเป็นไปไม่ได้หรอก
จริงๆเดี๋ยวหนูจะส่องหน้าออกมาดูนะป๊าป๊า เฮ้ย นั่น เฮ้ยป๊าป๊าผีป๊าป๊าผีเฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าผี
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงอะ
นี่จริงๆ
ดีครับปิดเต็นท์ก่อนปิดเต็นท์ก่อนปิดเต็นท์ปิดเต็นท์น้องนายไปช่วยปิดเต็นท์เร็ว เฮ้ยแย่แล้วเด็กๆรีบปิดเต็นท์เร็วรีบปิดเต็นท์เอ้าแล้วขุนเขาอยู่ไหนขุนเขาเข้ามาเฮ้ยปิดเต็นท์เสร็จหรือยังเด็กๆเฮ้ย
เดี๋ยวข้างล่างด้วย
เร็ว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 เฮ้ย ดี ผีมันเป็นยังไงดี
หน้าขาวๆปากดำๆ
เป็นผีหน้าขาวเหรอ เฮ้ยผีหน้าขาวปากดำ
ผม สั้นๆ
พวกอะไรนะ
ผมสั
ผ้มสั้นๆด้วย
นๆใส่ชุดดำ
เฮ้
ฮะ
ย
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ย ได้ยินไหม เฮ้ยเขาเดินอยู่รอบๆเต็นท์น่ะ เฮ้ย ทำไง เงียบไปนะเงียบไว้
พี่แม่พี่ดีหนูเดินดูดำอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนบอกว่าเงียบๆไว้
เฮ้ยผี เฮ้ยผีขยับเต็นท์แล้วว่ะเฮ้ย
ใครอยู่ในเต็นท์ออกมานะออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
พี่พูดได้พี่พูดได้
ใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พูดได้
ออกมา
เอ้ย
ทำไงดีอะพี่ดีทำไงดี
เราจะเอาขนมออกไปให้เขากินหรือเปล่าเผื่อเขาหิว
เฮ้ยจริงด้วยเรามีขนมนี่นะ
เดี๋ยวหนูเอาไปแบ่งเอง
ดีไหมแบ่งขนมให้เขาดีกว่าพี่ดีเผื่อว่าบางทีเขาได้ขนมแล้วเขาจะหายโมโหแล้วเขาจะได้หนีไปเฮ้ยพี่ดีแบ่งขนมให้เขาระวังนะพี่ดี
ไป
ยื่นแค่มือออกไปก็พอ เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบแย่นะพี่ดี ผีดึงมือเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยขยับมาขยับมา
ผีไปแล้ว ป๊าป๊าผีไปแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอพี่ดีขอยังชั่วหน่อย เอาไงดีอะพวกเรา
เราออกไปกินขนมข้างนอกกันดีไหม
ป้าว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ในนี้เริ่มร้อนแล้วแหละ หิวก็หิว
แต่ยศจะเป็นยอมแล้ว
ปะ ออกไปกินขนมข้างนอกดีกว่าป้าขุนเขา
ยา
มาครับเด็กๆเรามานั่งกินขนมกันต่อดีก้ว่า
มาแล ว
ขนมอร่อยมากเลยนะพี่ดีเมื่อกี้ป๊าป๊าชิมดูอ่ะมันอร่อยมากเลยมันเป็นกลิ่นมิกฟุตผลไม้รวมอ่ะพี่ดี
แล้วไงล่ะป๊ามีตั้ง4 รสชาติเนี่ย
ไหนมีรสอะไรบ้างอ่ะพี่ดี
นี่
มันมีกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอน
พี่เจใส่นี่นะ
แอปเปิ้ลแล้วก็บลูราสเบอร์รี่
แอปเปิ้ล ใส่นี่
อุ้ยเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยพี่นาย
ตะปะตะตี้ตะปอยายาที่หนูชอบ
สปาเกตตี้ยำโมยายา
ที่หนูชอบกินนี่นะ
โอ้โหพี่ดีใช้ส้อมกินเหมือนสปาเกตตี้เลยนะเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
ก็ต้องอร่อยสิป๊าถามได้
ป้ายังไม่ได้ถามเลยนะพี่ดี
ก็ป๊าสะกิดหลังหนู
สะกิดอะไรวะป้าไม่ได้สะกิดนี่ มือป๊าอยู่นี่
อันนี้มือใครล่ะ
ไม่รู้สิแต่นี่มือป๊า
นี่หนูอยู่นี่
มือขุนเขาอยู่นี่ มือน้องนายก็อยู่นี่
เอ๊ะแล้วนี่มือใครอ่ะ
เฮ้ยเด็กๆหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วอุ้ย ไม่ไหวแล้วผีวิ่งไล่ไปทางโน้นไปทางโน้น หนีแล้วเด็กๆเฮ้ย ผีวิ่งไล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กๆพี่ดีอย่างนี้ไม่ไหวแล้วกลับไปตั้งหลักที่เต็นท์ก่อนดีกว่าปะ ไปเด็กๆ เฮ้ยผีเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ย
ทำไมเขาวิ่งไล่เราขนาดนั้นน่ะ
ใช่
ทำยังไงดีอะ
ป๊าเขาคือผีบ้าค่ะผีบ้า
ผีบ้า ป้าว่านะถ้าเราหนีแบบนี้นะไม่รอดแน่ๆเลยอะเอายังไงดีอะพวกเรา
จะยอมไปทำเขาดูไหมถามเขา
ไปถามเหรอ
ใช่ครับแกเป็นใคร
เออนั่น
จับฉันมาทำไม จะลงเลย
จะถามอย่างนี้เลยเหรอ ป้าว่าถ้าอย่างนั้นนะเราไปถามเขาไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องแต่ว่าก่อนอื่น
เฮ้ย ได้ไม่จับแล้วจะใหม่
น่ะเราต้องจับเขาก่อนโอเคไหม ถ้าอย่างนั้นพวกเราออกไปนะพวกเราไปช่วยวิ่งไปช่วยกันนะ
ใครจะจับก่อนต้องคุยก่อนว่าใครจะจับ
แล้วก็ จับผีช่วยกันจับเลย
ครับเราจะเป็นคนถาม
โอเคไหม โอเคช่วยกันจับเลยแล้วพี่ดีถามนะ
เราจะมาจำใจหน่อย
ไปเลยจัดการไปจัดการผีกัน
จะหนีไปไหน
เฮ้ยเด็กๆยังไงดีเฮ้ยจัดการเลยจับเลยจับเลยคุณจับเลยคุณจับเลยพี่นายจับไว้ จับไว้จับให้แน่น
เอ้ย เอ้ย
จับให้แน่นเลย
เอ้ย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 
เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ย
เอ้ย
จับได้แล้วจับได้แล้ว
แกเป็นใครจะเชื่อว่าทำไมแกต้องการอะไร
แกต้องการอะไร แกบอกมาเลยแกต้องการอะไร
อะไร
เฮ้ย
Who is this?
เสียงคุ้นๆไหม แกเป็นใครทำไมเสียงคุ้นๆแกเป็นใคร
มีผู้ใจ แกเป็นใจ
ทำไมเสียงแกคุ้น
ทำไมใจคุณ
อะไร
ๆเฮ้ย แกเป็นใครทำไมจับฉันเสียงคุ้นๆ
พอแล้ว ป๊าป๊า
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
เป็น
มันมีใช่ไหม
ใช่ไหมมามีหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
น่า
เฮ้ย
ก็มามีเนี่ย
ไปด้วยอะไร
แล้วทำไมมามีหน้าเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็มามีซื้อโยเกิร์ตมามาร์กหน้า
เหรออุ้ยเหมือนผีเลยอ่ะ
ผีเผลออะไรเนี่ยเลอะเทอะอีกแล้ววะป๊า
เหรอโอ้มามีนึกว่ามามีเป็นผีไม่มีมามีป๊าป๊าเห็นเต็นท์ใครก็ไม่รู้ว่าอยู่หน้าบ้านเราว่า
เต็นท์มามีมากางไว้
เฮ้อ
ใช่
ขนมใครไม่รู้
แล้วก็เจอ
ทำไมต้องเสียงสูง
ขน มใครก็ไม่รู้อยู่ในเต็นท์นะมามี
ก็ขนมมามีเอามา มามีเพิ่งซื้อมาเนี่ย
ขนมอะไรอ่ะป๊าป๊ากับลูกๆลองกินอร่อยมาก
เอาป๊าก็ขนมสปาเกตโต้ไง
ฮะ
ใช่
ขนมสปาเกตโต้
เส้นมันจะเหมือนสปาเกตตี้
เฮ้ยอร่อยอร่อยงั้นเราไปกินอีกไหม
ไป
โอ้โหมามีขนมน่ากินมากเลยนะเนี่ยดูสิ
ใช่แล้วป๊าป๊าขนมฟรุตกัมมี่เส้นยาวเหมือนสปาเกตตี้ตาสปาเกตโต้
เออจริงด้วยอ่ะมามี เหมือนเส้นสปาเกตตี้เปี๊ยบเลย
งั้นเรากินกันเลย
ป๊าป๊ายังไม่หมดแค่นี้นะ หอมกลิ่น mix fruit มากเลยใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ เนื้อนุ่มเคี้ยวสนุกกินง่าย เอ้ยนี่ป๊าป๊ามีวิตามินซีสูงด้วยนะ ไขมันก็ต่ำ
แล้วไปหาซื้อที่ไหนอะมามี
เอาก็ป๊าป๋ามันมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นไงป๊าป๋าถุงละแค่10 บาทเองนะ แล้วตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อ1แถม1ด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เลยนะ
อุ้ยมีหนึ่งแถมหนึ่งด้วยพี่ดี
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องรีบไปซื้อมาไว้เยอะๆแล้วพี่ดี
บ๊ายบายป๊า
ไปไหนอีก
ไปไหน
ไปซื้อไง
โอ้โหรีบไปซื้อเลย
เนี่ย
พี่ดียังไม่ต้องรีบไปซื้อมีอีกเยอะเลยมามีซื้อมา
ใช่แล้วหมอมีซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะเลย
สรุปแล้วมามีก็ไม่ใช่ผีใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วป๊าป๋า
อ๋อน้องๆครับผีไม่มีจริงในโลกนะครับน้องๆ
ไม่มีนะคะ
คลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
ใช่แล้ว
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบ
บาย
บ๊ายบาย
าย